เงียบนั่งสมาธินะสักครู่หนึ่ง ว่า สิ่งที่เป็นมงคลของชีวิต นะเริ่มต้นตั้งแต่ว่า เราไม่คบคนพาลคบบัณฑิต เคารพบุคคลที่ควรเคารพบูชา ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม นั่นกับพระสงฆ์เป็นสรณะ อันสูงสุด ที่พวกเราได้กล่าวคำ เข้าถึงพระรัตนตรัยว่าพุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิแม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สามเราก็กล่าวปฏิญาณ เข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นการนับถือ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ เพราะในสมัยพุทธกาลนี่ พระพุทธเจ้า ทรงอุปสมบทให้พระภิกษุนั้น ประเภทแรกเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาคือประทานบวช ด้วยพระองค์เอง ประทานบวชด้วยพระองค์เองว่าจงเป็นภิกษุมาเถิดทำเรากล่าวได้แล้วจงประพฤติพรหมจรรย์ นี่ แสดงว่า ภิกษุรูปนั้นท่านสำเร็จ เป็น พระอรหันต์แล้ว เราจะตอบว่าประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งความทุกข์ ถ้าจะมีคุณธรรมเบื้องต้น และก็ปฏิบัติต่อไปจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ต่อมาก็ประทานบวชโดยการให้กุลบุตรนั้น กล่าวคำเข้าถึงพระรัตนตรัย อันนี้ให้พระสงฆ์สาวก ไปอุปสมบท กับกุลบุตรที่จะเข้ามาบวชในพุทธศาสนาได้ กล่าวคำเข้าถึงพระรัตนตรัยนับถือว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง สังฆังสรณังคัจฉามิก็เป็นพระภิกษุสงฆ์ละ หรือเป็นพระภิกษุณีละ เพราะฉะนั้นการที่พวกเรากล่าวคำเข้าถึง พระพระรัตนตรัยนี้เป็นที่พึ่ง อันสูงสุด อันนี้ศรัทธา ความเชื่อ ความเลื่อมใสของพวกเรานั้นน่ะ มีอยู่ในเต็มหัวใจ เรากล่าวก็กล่าวจะได้ความหนักแน่นทีเดียวไม่มีการเปลี่ยนแปลง แม้ชีวิตจะหาไม่เราก็จะนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าผู้มีจิตบริสุทธิ์หมดจากกิเลสแล้ว เป็นที่พึ่งของเราในการ ดำรงชีวิตของเราในชาตินี้ อันนี้มาเรากล่าวด้วยกายวาจา แต่ว่า ใจที่ตั้งมั่น นะใจที่ตั้งมั่น มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันสูงสุดอย่างนี้ จิตของเรานั้นมีความสงบแล้ว นี่เป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าการคบบัณฑิตก็คือ คบบัณฑิตข้างนอก พระพุทธเจ้านี่เป็นยอดหมดนะเลยบัณฑิตไป เป็นสัมมาสัมพุทธะ เป็นครูเป็นอาจารย์ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระองค์ทรงแสดงธรรมเอาไว้เราก็เคารพพระธรรมพระธรรมนั้นเป็น สิ่งที่แทนพระพุทธเจ้า พระพุทธเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต แสดงพระพุทธเจ้ายังอยู่ ที่ธรรมะ ถ้าเราเห็นธรรมะ เราก็เห็นพุทธะ กายเนื้อของพระพุทธเจ้านั้นก็องค์ดับขันธ์ไปแล้ว จิตดับขันธ์ปรินิพพาน แต่พระธรรมนั้นยังอยู่ ยังอยู่ เหมือนกับว่าวิชาต่างๆจะเป็นวิศวกรเป็นวิชาครูก็ตาม ถ้าใครเรียนวิชานี้ มีความรู้ความเข้าใจก็จะเป็นวิศวกรได้เป็นครูได้ หรือเป็นมีอาชีพต่างๆเป็นนักบัญชีก็ได้ แหล่งวิชาที่จะให้เรียน ยังอยู่ยังมีอยู่ ก็คือธรรมะ เมื่อเรามาเรียนธรรมะเห็นธรรมะ เราจะเข้าใจชัดว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นตรัสรู้จริง พระองค์ทรงแสดงนี้พระธรรมนี้ทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริง พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์นั้นมีจริง เพราะว่าจิตใจของเราจะเป็น สักขีพยานได้เป็นสักขีภูโตพยานอยู่ใน ใจของเราได้ เพราะว่าเราเห็นธรรมะ เห็นธรรมะนี่เห็นอย่างไร ครูบาอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆว่าพวกเราเดินทางมาใกล้ไกลนี่ มาวัดหนองป่าพงหรือมาวัดมาบจันอย่างนี้ เรามาครั้งแรก เราก็ได้มาเห็น ซึ่งวัด มาบจัน ในวันเรามาเห็นละ การเห็นธรรมนั้นก็เห็นความเป็นจริงที่ธรรมชาติ ที่มีอยู่แล้ว เห็นไหมว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้ก็เป็นปลายปีละ เป็นวันสุดท้ายของปี ความเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นมา ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุ ตามปัจจัยอันนี้เป็นธรรมะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะได้เห็นธรรมกันทีละน้อย นะในใจก็ใจก็เป็นพุทธะ นั่นเอง เกิดขึ้น เราก็จะไม่สงสัยเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย นี่เราคบกับบัณฑิต นะคบกับบัณฑิตที่อยู่ในใจของเรา อันนี้สำคัญ เป็นบัณฑิต ใจของเราไม่คบคนพาลข้างนอก คบกับบัณฑิต ทั้งข้างนอกข้างใน แล้วก็ยังมีใจที่ตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่างเราสวดอิติปิโสร้อยแปด ก็เพื่อสรรเสริญซึ่งคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าเราตั้งมั่นดีๆสวดจบเดียวแล้วก็มั่นคงก็ได้ นะ หรือเก้าจบสวดแล้วใจของเรามันนิ่งสงบ เป็นสมาธิ ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้สวดล่ะ เราระลึกได้ไหม บางคนไปสวดแล้วก็สวด เฉยๆรู้สึกไม่มีรสชาติอะไร ก็มาระลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพระองค์มีความบริสุทธิ์ จิตของพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์ผ่องใสหมดจากกิเลสทั้งหมดเลย มีปัญญาตัดกิเลสได้ด้วย มีพระมหากรุณาธิคุณกว้างใหญ่ไพศาลหาประมาณไม่ได้เราระลึกคิดพิจารณาอย่างนี้ ใจก็ปลื้มปิติ เกิดขึ้นมานี่ก็เป็นสมาธิ เรียกว่าเป็นปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ เราไม่ต้องสวดได้หลายจบก็ได้ แต่การสวดมนต์หลายจบก็เพื่อให้จิตของเรา มีสติแล้วก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิขึ้นมา เราเห็นว่าบางครั้งก็จะว่า ปิดทองลูกนิมิตเก้าวัด วัดแรกก็ยังไม่สงบไปวัดท้ายๆก็ จิตเริ่มสบายใจเบิกบานใจคือบุญที่ได้ทำ เป็นประจำสม่ำเสมอความหมายก็คือต้องใช้ความเพียรมากขึ้น นั่นเอง เหมือนพวกเราเนี่ยอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ตามก็เข้ามา ทำบุญ ส่งท้ายปีเก่า ว่าจะสิ้นปีแล้ว ชีวิตก็จะหมดไปอีกหนึ่งปีแล้วเราทำความดีดีกว่า เรียกว่าทำบุญทำกุศลกัน มาใส่บาตรกันมากทีเดียว แล้วก็ได้สมาทานศีล การทำบุญทำทานสมาทานศีลก็เป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิต ไม่ได้เพียงแค่นี้นะ การนั่งสมาธิการฟังธรรมการช่วยเหลือกิจการงานทั้งหลาย ที่พวกเราค้นขวายกันตั้งแต่ตอนเช้า ช่วยกันถ่ายบาตรของพระช่วยกันคัดแยก ภัตตาหารข้าวหวาน ต่างๆช่วยในกิจการงานของวัด หรือเสร็จจากเรารับประทานอาหารช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทำความสะอาดสถานที่ ที่เรารับประทานอาหารช่วยกันล้างจาน อันนี้บุญเนี่ยเกิดขึ้นง่ายๆถ้าเรามีความฉลาด นะความฉลาด ถ้าเรารู้จัก ค้นขวายรู้จักพิจารณาบุญก็เกิดขึ้นมา การทำบุญกุศลเนี่ย มันทำให้จิตของเรามันสะอาดผ่องใสขึ้นมาทีละน้อย จิตเราเป็นยังไงธรรมชาติของจิตมันสะอาดอยู่แล้วนะ นะผ่องใสอยู่แล้ว แต่ที่มันเศร้าหมองนั้นน่ะเพราะว่ากิเลสมันจรมาภายหลัง คือความโลภความโกรธความหลงมันจรมาเป็นชั่วคราว แต่ที่มันมีปัญหาคือมันจรมาบ่อยๆมันจรมาบ่อยๆมันก็ทำให้ จิตที่ผ่องใสเรามองไม่เห็นกลายเป็น จิตที่มัน ไม่สะอาด แล้วจิตที่ไม่สะอาดนี่จะทำให้สะอาดได้ยังไงอ่ะ ก็มีสติมีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ที่เข้ามานะเข้ามาแล้วก็รู้จัก โลภโกรธหลงออกไปจิตก็สะอาดเหมือนเดิม แต่ถ้าสติปัญญาเราอ่อนกิเลสมันเกิดขึ้นมันก็ สกปรกเหมือนเดิมอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นการสู้กันระหว่างกิเลส กับมรรค ที่ใจ ตลอดทั้งปี เราก็ชนะมาการทำบุญทำทานนี่เราชนะเด็ดขาด อาตมาก็มั่นใจแล้วว่าพวกเราทุกๆท่าน จิตศรัทธามั่นคงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คำสอนของพระเจ้าในการทำทานนี้พวกเรามีเต็มหัวใจ ของชาวพุทธทีเดียว ก็ไม่ใช่เสียสละเฉพาะให้พระ นะสามี ดูแลภรรยาดูแลลูกให้ดีก็เป็นการสงเคราะห์ บุตรภรรยาที่ดีก็เป็นมงคลของชีวิตอีก บุตรดูแลบิดามารดาดีก็เป็นมงคลของชีวิตอีก มงคลของชีวิตมีหลายสิ่งหลายประการ ดังนี้ล่ะ ยิ่งเราภาวนาจิตสงบขึ้นมา เกิดปัญญาเข้าใจ หรือในขณะที่สวดมนต์อาจจะเกิดความรู้ขึ้นมาในใจขึ้นมาแวบหนึ่ง เข้าใจในธรรมะบทใดบทหนึ่งลึกซึ้งขึ้นมา จนสวดมนต์ไม่ได้ก็มี นั่นแหละจิตของเราเข้าถึงธรรมะ ในขณะที่เราสวดมนต์เราคิดพิจารณาหรือเราได้ฟังธรรมะเกิดปีติ เกิดความอิ่มใจเข้าใจชัดแจ้ง ในทางที่จะปฏิบัติที่จะได้รู้ธรรมหรือเห็นธรรม เป็นก็เป็นมงคลของชีวิตอีกประการหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสุดท้ายของปีนี้เราก็มาถึงพร้อมซึ่งความดีหรือทำกันมาทั้งปี ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในการ ทำบุญทำทานสมาทานศีลฟังธรรม หรือทำบุญต่างๆที่สร้างจิตของเรานั้นให้มันดีขึ้นมาเจริญขึ้นมาตลอดทั้งปี การทำการงานก็เหนื่อยกันมาไม่น้อยแต่ก็ทำด้วยความ ขยันขันแข็งอดทน ทุกๆท่าน ที่ทำก็ขออนุโมทนา และก็บุญกุศลที่พวกเราได้ทำได้สร้าง อาตมาก็ขอรัตนาบารมีของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ตลอดจนความดี ของคณะสงฆ์ทุกๆท่าน ที่ได้ทำ และที่ยิ่งใหญ่กันนั่นคือ บารมีขององค์บรมโพธิสัตว์เจ้าทุกๆท่านที่ท่านสร้างบารมีปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า องค์ต่อไป ขอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์องค์บรมโพธิสัตว์จงประสิทธิ์ประสาทพรให้พวกเราทุกๆท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทั้งทางกาย ทั้งทางจิตใจ มีความตั้งมั่นในความดีตั้งมั่นใน พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอันเป็นที่พึ่งของเรา จนว่า พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินั้นรวมกันเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็อยู่ในใจ ของเราดวงเดียวนี้ เรากับพระพุทธเจ้า เข้าไปอยู่เป็นอันเดียวกับของท่าน นั่นแหละจิตของเราเป็นพุทธะ จิตของเรามีธรรมะมีเมตตาพรหมวิหาร จิตของเราเห็นธรรมะ เข้าใจอย่างชัดแจ้งแม้เราไม่ได้ไปประเทศอินเดีย ก็ตาม แต่พวกเราก็จะได้เห็นธรรมะเห็นพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ ตรัสรู้จริงความบริสุทธิ์ของพระองค์มีจริงความเมตตากรุณาของพระองค์พระองค์มีปัญญามากที่สุด เราไม่ได้พระพุทธเจ้าแล้วเราก็เป็นคนตาบอดใจบอด อย่างนี้ ขอให้พุทธะจึงเกิดขึ้นในใจของเรา ในวันนี้ หรือว่าปีหน้า และถึงพร้อมด้วย ความสุขความเจริญทั้งหน้าที่การงานอันเป็นหลักฐานของชีวิต ทุกๆท่าน ขอให้ประสบกับความสุขความเจริญห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ที่ได้รับมาปีนี้ก็ให้หมดไปโรคภัยไข้เจ็บก็ให้มาละลายไปให้แข็งแรง สมบูรณ์บริบูรณ์ มีกำลังในการทำกิจการงานสร้างความดีดูแลครอบครัวเลี้ยงดูบิดามารดาให้เป็นสุขทุกๆท่านเถิด